โอ้โห เต็มปากเต็มคำมาก ได้แล้ว นี่ได้แล้ว ปึ้ง เหมือนจะได้แล้ว แต่ว่าตรงนี้มันมีรอยนะทุกคน โอ้ มันใหญ่ของแท้ นี่ ดูนี่ โอ้
ว้าว ว้าว
โอ้สองสามโอ้ไหนดูนะ อันนี้คือพูเล็กที่สุดของลูก
นี่เล็กแล้วเหรอเนี่ย
สวยมากเลยสวยขนาดนั้นอะว่าเหมือนจะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะทุกคน
ใหญ่กว่ามือหนูอีก
แต่ว่า โอ้
ถึงเนื้อเปล่าไม่รู้
ไม่ถึงนิดนึง นี่มีนิดนึงเฮ้ยไม่ถึงเนื้อ ไม่ถึง เอาออกแล้วก็สวยเลย ดูเนื้อดิ โอ้โห โอ้โหดูใกล้ๆโอ้ my god ดูเนื้อ ดูกินดิโอ้โห นี่ โอ้โห ทุกคนทีละครึ่งเดี๋ยวร่ว้ง
โอ
ดูนี่
ดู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 โอ้